ครับดีครับ ในนามหน่วยงานภาครัฐนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อยู่ในความหมายที่ว่าการจัดงานครั้งนี้ นอกจากจะเป็นความหลากหลายทางเพศความเสมอภาคทางเพศนะครับ ยังอยู่ในความหมายของว่าความพิการด้วยเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยโดยท่านอธิบดี กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือเราเรียกสั้นๆว่าพก.เนี่ยนะครับ ท่านติดราชการไปต่างประเทศท่านก็เลยมอบหมายผมมา ในนามผู้อำนวยการกองส่งเสริมสิทธิและสวัสดิการของกรมนะครับเพื่อมาร่วมงานตั้งแต่เมื่อวานและก็วันนี้นะครับเป็นกรรมการ ก็อยากจะสื่อให้เห็นว่าสังคมนี้เรามีความแตกต่าง หลากหลายทุกเรื่องทุกราวนะครับในครั้งนี้อยากจะพูดถึงความพิการว่าพี่น้องคนพิการคนหูหนวกเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย ถ้านับจากความพิการทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้ง7ประเภทความพิการเนี่ยคนพิการคนหูหนวกก็จะ เป็นอันดับ2คือจำนวนมากรองจากความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนหูหนวกเขาก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข่าวสารข้อมูลอันนี้ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว การจัดประกวดหรือว่าการจัดงานครั้งนี้มันก็เป็นการส่งเสริมศักยภาพและสิทธิ ให้พี่น้องคนหูหนวกได้เข้าถึงสิทธิและใช้ประโยชน์ได้จาก สังคมสร้างทัศนคติ ให้สังคมเกิดการรับรู้ว่าคนพิการหูหนวกก็มีศักยภาพเพราะฉะนั้นทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เข้ามามีบทบาทตรงนี้เพื่อ ร่วมกันส่งเสริมให้สังคมเกิดการรับรู้ครับขอบคุณครับ
ค่ะซีซ่านะคะจากสมาคมฟ้าสีแห่งประเทศไทยนะคะก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นรอบ final แล้วนะคะก็สั้นๆเลยอยากให้ทุกคนนะคะออกมาร่วมเฉลิมฉลองนะคะกับพี่ๆน้องๆนะคะความหลากหลายทางเพศที่เขาเป็นคนหูหนวกด้วยกันนะคะในงานการประกวดรอบ final ในวันพรุ่งนี้ค่ะถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองให้กับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ได้ผ่านไปแล้วด้วยแล้วก็รอการประกาศใช้ด้วยนะคะ
นาตาลีพิแคมนะคะจาก University U ค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนจาก TPN Global แล้วกันค่ะ ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจการประกวดต่างๆเนี่ยวันนี้พอทางภาครัฐอย่างพกมาสนับสนุนนะคะ รวมไปถึงโรงแรมเวลาดีโกรประตูน้ำเนี่ยภาคเอกชนมาสนับสนุนด้วยเนี่ยแล้วก็อีกหลายเครือข่ายมาช่วยเนี่ยมันทำให้รู้ว่าคนพิการทั้งหมดอะค่ะก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพิ่งผ่าน Pride Month มาเนาะเราก็อยากจะให้มองตรงนี้เป็น Pride อย่างหนึ่งด้วยนะคะ เราไม่ควรจะผลักคนพิการออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องรวมกลุ่มกันบนบรรทัดฐานเดียวเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรานะคะเราก็เชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าการจัดประกวดต่างๆในประเทศไทยอ่ะรวมไปถึงเวที Deaf โดยเฉพาะเนี่ยค่ะก็จะเป็น Pride Economy อย่างหนึ่งในอนาคตค่ะ
ครับพี่หนุ่มนะครับนันทพัฒน์เจิมจุติธรรมครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกวดนางงามสำหรับพี่เนี่ยอยู่ในวงการการประกวดมา30กว่าปีแล้วก็ขอบคุณคุณนับดาวที่ให้โอกาส ในช่วง10ปีหลังเนี่ยที่ได้มีโอกาสเข้ามา เป็นส่วนเล็กๆในการประกวดของกลุ่มเดฟทุกๆครั้งที่พี่มางานของกลุ่มเดฟเนี่ยพี่มีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรา ได้ตระหนักถึงว่าโลกเราใบนี้ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงความเท่าเทียมเราจะพูดถึงศักดิ์ศรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไม่มีการประกวดใดๆเลยที่มีทั้งศักดิ์ศรีและก็ความเท่าเทียมเท่ากับกลุ่ม เดฟ โดยการนำทัพของคุณนับดาว พี่อยากจะให้คนที่ได้รับสารอันนี้ ได้ลองเข้ามาสัมผัสโลกของพวกเขาเดิมทีนี้พี่รู้สึกว่าโลกเรากับโลกเขาเป็นคนละโลกเป็นดาวคนละดวงไม่มีธุระอะไรจะต้องมาเกี่ยวเนื่องอะไรกันทั้งสิ้นแต่เมื่อพี่ได้เข้ามาสัมผัสกับคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ยอย่างแรกที่รู้สึกเลยเนี่ยคือชีวิตเราสบายเหลือเกินเรายังรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตลำบากในทุกวันนี้ลำบากแต่มาดูพวกเขาเราสบายกว่าพวกเขาไม่รู้กี่เท่าดังนั้นไม่ว่ามือไหนก็แล้วแต่ที่จะยื่นออกไปช่วยเขาเนี่ยพี่ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาช่วยกันช่วยเหลือผลักดันแล้วก็ส่งเสริม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้เรามีความรู้สึกเท่าเทียมกัน โดยแท้จริงเนาะ